Crispr Transformation Academy นะครับได้จัดทำคอร์สคอร์สหนึ่งที่เรียกว่า Exclusive มาก ๆ คอร์สนี้ชื่อ Magic Moment ครับ ในสัมมนาครั้งนี้นะครับไม่ใช่แค่เรียนรู้อย่างเดียวแต่เรายังมีเวิร์กช็อปให้คุณร้อยประคำคอร์สนี้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับที่สนใจในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิ เรามีสูตรการร้อยประคำครับเมื่อมาวันนั้นปุ๊บคุณจะได้ประคำครูครับเป็นของขวัญ1เส้น โดยที่คุณเป็นคนร้อยเองตั้งแต่เม็ดแรก ผมจะสอนคุณตั้งแต่การใช้คาถาสะกดประคำตั้งแต่เม็ดแรก แล้วก็การฝึกปฏิบัติแบบนี้จะได้สมาธิได้พลังงานต่างๆนะครับบรรจุเข้าไปในประคำทุกๆเม็ดเมื่อประคำเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็จะสอนวิธีการใช้ประคำคุณใช้แบบไหนถึงจะถูกต้องหลังจากนั้นเราจะเริ่มมีการฝึกในเรื่องของการเดินจงกรมปรับสรีระของร่างกายอย่างไงทำให้คุณสามารถจะเดินจงกรมในระยะเวลานานได้โดยที่ไม่มีความบาดเจ็บทางร่างกายและก็ได้ออกกำลังกายไปพร้อมกันด้วยและหลังจากนั้นเราก็จะมาร่วมกันนั่งสมาธิมาฝึกปฏิบัติครับในเรื่องของการขึ้นฌานสมาบัติสมาธิจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นว่าคุณจะต้องมีเบสิกยังไงท่านั่งยังไงอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่หลังจากที่คุณเรียนทั้งหมดแล้วคุณก็น่าจะถึงพร้อมในการปฏิบัติอีกหลายๆรูปแบบและนำไปใช้ต่อในชีวิตประจำวันรวมถึงการเอาประสบการณ์ดีๆในครั้งนี้แบ่งปันสู่ครอบครัวคุณได้ในอนาคตและถ้าใครสนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลมาได้ที่ Line @crispr แล้วพบกันครับ